โรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศ ขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มอบของที่ระลึกให้กับเด็กหญิงกัญชพรโพธิสาร นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสี่ และเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม นำโดยนางนันทภัทร ปันติเจริญโชติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม และนางสาวปัทมาวิญญกูล ศึกษานิเทศประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ในกิจกรรมปิดเทอมใหญ่ เด็กไทยฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ เกมสนุกคิดปิดเทอมใหญ่ โดยนักเรียนตอบถูกครบทุกข้อ จากจำนวนนักเรียนตอบคำถามPISAทั่วประเทศ หนึ่งพันสิบเก้า คน
ขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเพิ่มพูนชิดชอบที่ได้ออกกิจกรรมข้อสอบสนุกๆมาให้ทำค่ะหนูขอขอบคุณผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสามที่ได้ส่งศึกษานิเทศมาเทรนข้อสอบให้ค่ะ ขอบคุณคุณครูประจำชั้นคุณครูที่สอนPISAแล้วก็ขอบคุณสพทที่ออกกิจกรรมมาให้เล่นด้วยค่ะหนูเป็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลค่ะอยู่ในโรงเรียนที่อยู่ในป่าในเขาก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับรางวัลขอบคุณค่ะ
ภูมิใจมากๆค่ะ ภูมิใจมากๆที่ครั้งหนึ่งเด็กชายขอบนะคะ ได้รับรางวัลที่ถือว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเด็ก เราในฐานะครูผู้สอนก็ถือว่าดีใจไปกับเด็กด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งให้เด็กได้ฝึกคิด ฝึกทำ ฝึกลองวิเคราะห์นะคะ ฝึกทำข้อสอบไม่ให้เด็กเอ่อเอาเวลาว่างไปปล่อยโดยเปล่าประโยชน์ เป็นกิจกรรมดีๆ ซึ่งหวังว่าค่ะอนาคตจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ
ทางโรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศ นำโดยนายโสพลเรืองบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้บริหาร คณะครู ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มอบโอกาสดีๆให้กับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของตนเอง ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนคนอื่นๆ ในการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางPISAต่อไป